พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มายังครับ มื้อนี้ก็พามาเบิงยามเช้านะครับยามเช้าวันเสาร์ อ่ามาเบิงห้างต่อนะครับ วันที่ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสามกรกฎาคมมาเบิงการเลี้ยงต่อของผมนะครับนี่ครับห้างต่อผมพี่น้องนะครับนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นต่อหัวเสือนะครับอ่านำมาเลี้ยงแต่ตอนห้างน้อยๆทำอ่า อ่าลูกตะกร้อนะครับลูกตะกร้อลูกวอลเลย์นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณเกือบสิบห้างนะครับแถวๆแถวๆอ่าบริเวณบ้านนะครับ อ่าพามาเบิ้งคร่าวๆ อ่าโอเคครับไปเบิ้งนำกัน เดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ้งครับ ว่ามีห้างใดแน่เนาะโอเคครับผม อ่านะครับห้างหนึ่งเดี๋ยวอยู่ข้างบนนะพี่น้อง นะครับ อ่าซูมให้เบิ้ง นะครับ ไล่มา อ่า กับ บ่ใหญ่พี่น้องกับประมาณเกือบลูกวอลเลย์นะครับ ได้มาตอนนี้กำลังสร้างเป็นไงเลยครับสร้างเป็นไงทำตะกร้าละ นะครับ แม่เพิ่นบินออกเป็นเขาเลยครับ นะครับ ก็อีกประมาณสองเดือน ก่อนที่ออกพรรษานะครับน่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณโลละหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทครับสำหรับต่อหัวเสือแถวบ้านผมเนาะ โลหนึ่งครับผม เอามาเบิ่งห้างต่ำๆพี่น้อง ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ อ่า อ่า นี่ครับ ห้างนี้ผมก็เอามาทำอ่าหน่วย อ่าตะกร้อนี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวซูมเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ ตอนนี้มาที่แรกทำหน่วยตะกร้อเลยครับแต่ตอนนี้ก็ อ่าทำตะกร้อเกือบ อ่านี่ก็ลูกบ้านแล้วพี่น้องนี่ก็ลูกบ้านแล้วนะครับนี่ก็ลูกบ้านแล้ว นี่ครับ การเลี้ยงตัวหัวเสือบ่มีหยังครับแค่เอามาไว้ซื่อเพิ่นสิหากินเองเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นหากินเองครับนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ก่อนแดดสิออก ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เพิ่นหาอยู่หากินเร่งนะครับ ช่วงเช้านี่ ช่วงจากจากจากหกโมงเช้าไปหา อ่าประมาณห้าโมงเช้านะครับ ต่อเพิ่นสิออกหากินแบบเร่งๆเลยพี่น้องแบบ ซุนซันซุนซันซุนซันกันเลยพี่น้องอ่าตัวที่หาหาไม้สร้างห้างก็หานะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งนะพี่น้องเนาะอันนี้ห้างที่สองนะครับ ห้างที่สองไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งนะครับ อ่าสวัสดีผู้ที่เขามาเบิ่งไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดของช่องตระกูลกอพอเพียง ผ่าน YouTube นะครับพามาเบิ่งการเลี้ยงต่อหัวเสือนะครับ การสร้างรายได้เสริม อ่าผู้ใดอยาก เขามารับชม อ่าเทคนิคการเลี้ยงว่าเฮ็ดจังใดเลี้ยงแบบใดก็ลองเบิ่งครับนะครับ ห้างต่อก็สิมาไว้ข้างต้นไม้แล้วก็สิมัดน้ำมันดำไว้พี่น้องกันมดขึ้นเด้อนะครับ อ่าแม่เพิ่นจะบินออกบินเข้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกห้าง หนึ่งอยู่อ่ากอไผ่ครับฝากกันไปนะครับนะครับฝากกันไปข้างหลังมีกอไผ่นะโอเคไปเบิ่งนำกันครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอ่าสวัสดีนะครับสวัสดีผู้เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดของผม อ่ามันนี้ก็มาลงคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นบ่ยาวนะพามาเบิ่งการเลี้ยงต่อหัวเสือของผม ผมเลี้ยงไว้ทุกปีนะครับเลี้ยงไว้ทุกปี ปีกับปีละ สิบห้าง ได้ดอกพี่น้องบ่ขาดนะครับสิบห้างนะครับ สิบลัง เป็นสั้นๆได้เด้อพี่น้องมือสั่น ตื่นเช้ามือสั่น อ่าเช้าก็ไปหาเก็บเห็ดมาพี่น้องได้เห็ดอยู่แกงหนึงนี่แหละ อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งพี่น้อง อ่าพาไปดูอีกรังหนึ่ง เป็นรังอยู่กอไผ่ครับอย่ากลับกล้องนะครับ อ่า อย่ากลับกล้องก่อนครับผมนะครับ รังนี่ก็ไปได้มากกับ นี่ครับ รังนี้ไปได้มากกับบ่ใหญ่พี่น้องมาที่แรกนะบ่ใหญ่ครับ ก็ บ่ใหญ่ครับรังนี่ที่แรกได้มาเลยบ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่ บ่ใหญ่อยู่น้ำผมนี่แหละครับ ได้มาประมาณสามอาทิตย์แล้วครับอ่ารังนี่บ่ทันได้ฮอดเดือนได้สามอาทิตย์กำลังสร้างครับกำลังสร้างแม่บินออกบินเข้าแบบเร่งๆเลยพี่น้องนะครับ อ่า การเลี้ยงต่อหัวเสือนี่ข้อดีคือ เฮาบ่ได้หาเหยื่อให้เพิ่นครับเพิ่นจะหาเหยื่อเองเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถามว่าอันตรายบ่ก็เฮาเฮาเอายาพยายามบ่ไปไว้ไกลคนนะไกลชุมชนนะ น้องบ้านอยู่ทงอยู่ทานะครับเป็นตาเอาไว้อยู่เอาไว้รอบๆข้างบ้านข้างหยังไปเนาะ แล้วก็เขียนป้ายไว้นำว่าเลี้ยงต่อหัวเสือเดี๋ยว คนที่บ่รู้จักสิหยังมาตามมาซูนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งการเลี้ยงต่อหัวเสือของช่องตระกูลกอพอเพียง เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่ง หลังจากการเฮ็ดงานประจำของเฮาเนาะ อ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับนะครับห้างต่อหัวเสือของผม กับพามาเบิ่งคร่าวๆสามห้างครับอีกสี่ห้าห้างเดี๋ยวบ่ย่างไปดอกมันมันมันที่ฮ้อนแดดเนาะพี่น้องเนาะ อีกสี่ห้างเนี่ยห้างใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่ ใหญ่แล้วอันนั้นเอามาไว้เกือบเดือนแล้วครับเดือนกว่าๆแล้ว ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน เนาะ คลิปหน้า เฮาเสียวข้อมูลดีๆในการเฮ็ดการเกษตรเนาะบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์การ อ่า ประมง การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอิหยังต่างๆที่ผมเคยลงไว้อ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มื้อนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้า เอาข้อมูลดีๆในการเฮ็ดอิหยังมาฝาก เฮาจังว่ากันคลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ